สวัสดีครับ พบกับผมครับ ผมอัดครับจาก Asia Camper วันนี้ผมมีรถมาให้ชมอีกหนึ่งคันครับ เราได้รับมอบหมายให้ดูแลทั้งภายนอกและภายในและอุปกรณ์ตกแต่งบางส่วนนะครับงั้น Asia Camper จะจัดการให้นะครับทั้ง interior แล้วก็ภายนอกทั้งสีนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็เสร็จเรียบร้อย พร้อมจะส่งมอบ พร้อมให้รถคันนี้พาเจ้าของรถไปสู่โลกกว้าง เดี๋ยวนี้ผมพาไปชมว่ามีอะไรบ้าง แต่งอะไรไปบ้าง และใช้งานอะไรยังไงได้บ้าง พาไปชมเลยครับ ครับ เริ่มจากภายนอกก่อนนะครับ อย่างคันนี้นะครับ ภายนอกก็เราก็ทำสีใหม่ทั้งคันนะครับ เป็นการลูบน้ำเพราะรถคันนี้ก็เป็นสีนี้อยู่แล้วนะครับ เราก็เลือกใช้สีเดิม เพราะเจ้าของรถก็ชอบรถสีนี้นะครับ คันนี้เนี่ยเป็นรถ T3 นะครับ เป็น T3 แต่รู้ไหมครับว่าคันนี้เป็นเครื่องอะไร อันนี้เป็นเครื่อง 3C ครับ เป็นเครื่องดีเซลจาก Toyota 3CT นะครับ ถ้าเราอยู่จากภายนอกนะครับ ก็ทำสีใหม่รอบคันนะครับ ติดตั้งอุปกรณ์ Hook Up นะครับจาก Go Westy บางคนก็ยังไม่ทราบว่าเป็นอะไรบ้างนะครับ อย่างอันนี้นะครับจะเป็นจุดรับไฟจากภายนอกรถ อันนี้ก็จะเป็นจุดรับโซลาร์เซลล์ครับ อย่างคันนี้เนี่ยเราติดรับอุปกรณ์โซลาร์เซลล์ไว้ด้านนอกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราไปเที่ยวแล้วเราต้องการ ชาร์จแบตภายในรถลูกที่2เนี่ยเราสามารถเสียบเข้าไปตรงนี้ได้เลยครับ ก็อันนี้ก็เป็นจุดเติมน้ำครับ จะเติมน้ำเนี่ยเราก็สามารถเติมน้ำเข้าไปในถัง ในรถได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็น 3 จุดที่เป็นอุปกรณ์มาตรฐานที่ออกมาจากโรงงานนะครับ ซึ่งจะบอกไปว่ามาตรฐานทีเดียวก็ไม่ใช่ เพราะว่าเดิมทีจุดโซลาร์เซลล์เนี่ย ของเวสเฟเรียเดิมๆไม่มีมาครับ ก็เป็น Go Westy เขาปรับปรุงมานะครับคันนี้ติดตั้งบันไดข้างนะครับ บันไดข้างจาก FPL Rack นะครับ ก็ผมไปจัดการมาให้นะครับ แล้วก็ด้านบนติด rack หลังคานะครับ2คานนะ2คาน เพราะว่าจะเอาไปขน surf ครับคันนี้เอาไปขน surf นะครับ ด้านนอกก็ยังเดิมๆก็ติดกระจกซาฟารีนะคันนี้ติดกระจกมองข้างซาฟารีบันไดก็พ่นสีดำใหม่นะครับ จุดหนึ่งข้างนอกอันนี้นี่ติด awning นะครับคันนี้เป็นอันนี้เป็นรุ่น semi auto จาก Explorer Product ครับ บางคนจะสงสัยนะครับ Pro Tarp แปลว่าอะไรนะครับ Pro Tarp เนี่ยเป็นชื่อของ Asia Camper เนี่ยแหละตั้งขึ้นมานะครับ ให้เป็นชื่อรถรุ่นรถนะครับ ก็คือ Syncro ขับ 4 ที่ทำ Camper นะครับ จะเป็นรหัส Go Tarp นะครับ สังเกตได้เลยว่าถ้าทุกคันเป็น Go Tarp จะมาจาก Asia Camper และมีหลังคา Camper จากเราด้วยเช่นกัน ตัวรายละเอียดนะครับ หลังคา pop top นะ มาเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่าครับ ว่าคันนี้มีอะไรข้างในบ้างนะครับ นี่ข้างในครับ คันนี้เลือกจะเป็นแบบ Westfalia Style นะครับ ก็คือแบบดั้งเดิมนะก็จะมีรูปทรงที่เหมือนเดิมเลยเกือบทุกประการ แต่จะอยู่คนละฝั่งครับ เดิมทีเนี่ยรถ camper ของ Westfalia เนี่ยก็จะเป็นพวงมาลัยซ้ายทั้งหมด คันนี้บ้านเราเป็นพวงมาลัยขวาก็จะตู้จะอยู่ด้านนู้นนะครับพอเข้ามาข้างในนะครับ ก็จะเห็นตู้มีรายละเอียดนะครับ ทุกคันก็จากนี้ตอนนี้เนี่ยเราก็จะมีรีโมทให้นะครับ ถามว่ารีโมทมันที่ไว้ใช้อะไร อย่างนี้ครับ กดหนึ่งนี่มันก็จะมีไฟครับ ของเราเนี่ยเราก็จะเลือกไฟที่ ออกจะ warm white นะครับ พอเวลาเราเปิดตอนกลางคืนเนี่ยรับรองว่าสวยมากๆเลยนะครับ ให้อารมณ์เหมือนอยู่บ้าน อันนี้มี upright นะครับ มีไฟอ่านหนังสืออีกจุดหนึ่งนะครับ ก็จะทำให้แสงสว่างได้เพียงพอนะครับ แล้วก็สวิตช์พวกนี้ก็จะเป็นสวิตช์ไฟเหมือนกันนะครับ เราก็สามารถเปิดได้ทั้งสองทาง จะเปิดผ่านรีโมทก็ได้ เปิดผ่านสวิตช์ตรงนี้ด้วยก็ได้นะครับ ภายในตู้ครับก็กว้างขวาง จริงๆ เวลาเราไปเที่ยวเนี่ยเราสามารถเอากระเป๋าเนี่ยที่แยกแต่ละคนแต่ละคนใส่ไว้ในนี้ได้เลยนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นสายไฟที่เสียบไว้ข้างรถนะครับ ปัจจุบันเราก็จะทำให้เป็นแบบ 10 เมตรนะ ตัวนี้ก็จะเป็นลิ้นชักครับ ใส่ช้อนใส่อุปกรณ์ต่างๆ ได้เลยนะครับ ต่อมาดูนี่ อันนี้เป็นซิงค์ล้างมือนะครับ เป็นก๊อกพับได้ ก็จะได้ความสวยงามอีกแบบนึง แล้วก็ใช้งานได้จริง ๆนะครับ สำหรับบางคนก็จะบอกว่ามันไม่ได้ใช้เนี่ย ผมก็จะบอกว่าถ้าได้ใช้แล้วจะรู้สึกดีมากครับ ผมคนหนึ่งเนี่ยผมใช้งานจริงจังนะครับ ตื่นมาแปรงฟันล้างหน้าแปรงฟันตรงนี้ได้เลย นะครับ จะล้างแก้วล้างช้อนตรงนี้ได้เลยเหมือนกัน ครับ ถ้าดูภายนอกก่อน คันนี้ก็ อ๋อ คันนี้เนี่ยเจ้าของรถเนี่ยเป็นโรงคั่วกาแฟครับ งั้น สีตู้สีอะไรเนี่ยก็จะออก โทนกาแฟนะก็จะได้ความสวยงามอีกแบบหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะมีไฟดาวไลท์ตอนกลางคืนก็จะสวย มาก เสียดายไม่ได้ถ่ายกลางคืนไว้ให้นะครับ ก็จะมีไฟ ตัวนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์แต่งนะครับที่ Asia Camper เดี๋ยวเตรียมไว้ให้เลยนะครับ ส่วนด้านในเนี่ยก็จะเป็นที่แขวนเสื้อนะครับ สามารถแขวนเสื้อได้ ก็จะเป็นยางยืด ใส่ของเล็กๆ สวยๆ ได้ครับผ้าม่านนะจัดทรง เรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็นรุ่นของนิสสไตล์ก็จะเป็นกระดุมนะครับ จะดูเรียบร้อยไม่ใช่เป็นตีนตุ๊กแก แล้วก็จะของแท้ก็จะเป็นโลโก้แนบสีทอง พวกนี้ก็สามารถติดตั้ง accessory จากที่เราได้เช่นกันนะครับ แนบก็เป็นบริษัทในเครือเหมือนกันครับแอร์อันนี้ก็ทำใหม่นะครับคันนี้ก็ทำแอร์ใหม่ทั้งระบบนะครับจากมนเทียนแอร์นะครับมนเทียนแอร์เราก็จะประสานงานให้นะครับแล้วก็ตัวพื้นเนี่ยพื้นพรมในทีมเราก็จะเป็นมะดิ่งบางว่านะครับด้านหน้า clean ให้เรียบร้อยพร้อมส่งมอบนะครับมาดูใช้ปั๊มน้ำนี่พอเราจะใช้น้ำนะครับเราจะมีสวิตช์อยู่ตรงนี้ปั๊มน้ำเปิดใช้งานได้ครับ หลายคนก็บอกว่าน้ำใช้จะไปไหนเราจะมีถังเก็บอยู่ในรถนะครับเราไม่ได้ทิ้งไปเลยพอเราไปอยู่ที่จุดที่สามารถทิ้งน้ำได้เราก็ทิ้งน้ำได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของงานหลังคากันดีกว่า สมมุติถ้าเราเปิดที่นี่ทิ้งไว้ก็ได้นะครับ หลังคาเวลาเราจะเปิดนะครับ ก็แค่นี้เองครับ บีบ แล้วก็ดันขึ้น คันนี้จะเบาครับผมใส่โช้คเข้าไปเพิ่ม ง่ายๆพอเราถึงนี้ดันอีกทีนึงให้มันล็อกครับ ก็จะใช้งานได้แล้วเรียบร้อยนะครับงั้นเวลาสังเกตของ camper มันดีตรงที่ว่าพอยกหลังคามันสูงมันโปร่งมันโล่งครับ พอมันสูงมันโปร่งมันโล่งเนี่ยเราจะยืนทำอะไรก็ได้ที่เราอยู่ในรถในกรณีที่เราจอดแล้วทำอะไรอย่างเงี้ยครับอีกจุดหนึ่งด้านบนเนี่ยเอาไว้เป็นที่นอนได้ครับเดี๋ยวไปดูกันเนี่ยครับด้านบนนะครับเวลาถ้าเราจะนอนเนี่ยเราก็ดึงนี่มาครับ ปึ๊บ เนี่ยด้านบนก็จะนอนได้2คนนะครับและตัวนี้ก็จะเปิดหน้าต่างได้2ฝั่งเลยนะครับ ตอนนี้อีกฝั่งหนึ่งด้านหน้าก็จะมีมุ้งไว้ให้ด้วยครับพอเรานั่งขึ้นมาแล้ว มันก็จะเป็นประมาณนี้ พอหลังคาปิดไว้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับมันก็จริงๆเวลาถ้าเราเปิดหลังคาด้านบนเนี่ย แล้วเราเปิดหน้าต่างด้วยลมก็จะโฟลว์ครับมันก็จะเย็นกว่าที่เราจะนั่งอยู่ที่หลังคาเตี้ยๆธรรมดาคันนี้อีก option หนึ่งก็คือเป็นเบาะคู่หน้าของ T5 นะครับ เบาะ option ของ T5 มันดีตรงที่ว่ามันมีเบาะมันมีเท้าแขนนะครับมีเท้าแขนและคู่นี้เนี่ยสามารถหมุนกลับมาข้างหลังได้ด้วยเดี๋ยวผมอีกอันนึงอยากนำเสนอให้ดูนะครับก็จะมีม่านกั้นกลางของคันนี้ สมมุติถ้าเราไปเที่ยวเนาะเราอยากให้เป็นส่วนตัวครับ แบบง่ายๆแบบไม่ต้องไปเดินไปปิดข้างนอกนี่มีผ้าม่านครับ เราก็จะได้ห้อง สมบูรณ์1ห้องนะครับ โอเค อย่างคันนี้ถ้าเรานอนเปิดพัดลม นะ เราก็จะมีมุ้ง นะครับมุ้งประตูคู่หน้าอันนี้เป็นมุ้งประตูคู่หน้า นะครับแล้วก็มีมุ้งประตูสไลด์ เตรียมไว้ให้ด้วยนะครับ งั้นเวลาเราไปนอนไปเที่ยวสบายแน่นอน เราก็เลือกได้ถ้าเราจะเปิดแอร์เราก็สามารถเสียบไฟจาก220ข้างรถแล้วมาเสียบต่อกับในรถได้เลยเหมือนกันตรงนี้เป็นที่นั่งนะครับก็นั่งได้จริงจะมี belt ให้2ที่นะครับล็อกไว้2อันล็อก2ที่ได้สังเกตตรงนี้จะมีมุ้งครับ เป๊กเดี๋ยวมีมุ้งเดี๋ยวผมให้ทำให้ดูอีกทีหนึ่งตัวนี้เป็นโต๊ะครับเวสเฟรียสไตล์ก็จะมีโต๊ะแบบนี้หมุนออกมาได้ครับ ก็สามารถล็อกใช้งานได้งั้นจริงๆเนี่ยเรานั่งต้มกาแฟตรงนี้ได้เลย นะครับต้มกาแฟแล้วก็ พอต้มเสร็จแก้วเสร็จล้างตรงนี้ได้เลย นะครับเราก็สามารถอยู่บนรถของเราได้โดยสมบูรณ์แบบ นะครับถ้าอยากได้ให้มีไฟก็นี่ได้อีก จริงๆส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆของเราเพราะว่าเราก็เหมือนว่าผมใช้เองด้วยแล้วเราก็จะรู้ว่าเฮ้ย อันไหนนะที่มันควรจะปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมไปด้วยถังน้ำเสียก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผมใส่ไว้เล็กๆคือ5ลิตรเพราะเราใช้ไม่เยอะเราก็ปล่อยได้ครับตัวนี้จะเป็นระบบไฟถังน้ำจะอยู่ตรงนี้นะครับระบบไฟคันนี้ ก็สามารถใช้ตัวไฟ220โวลต์ได้เรามีอินเวอร์เตอร์ไว้ให้สามารถเปิดได้เลยถ้าจะใช้ แล้วก็ปิดได้เลย แต่ถ้าสมมุติถ้าเราเสียบไฟจากข้างรถมาแล้วเราก็สามารถใช้ไฟเนี่ยจากภายนอกอยู่ในรถทั้งหมดและชาร์จแบตเตอรี่ด้วยนะครับโต๊ะนี้ก็หมุนได้ครับเข้าไปเก็บ แล้วก็ล็อกด้านล่างก่อน นะครับแล้วก็ล็อกตัวนี้อีกทีหนึ่ง มาดูเรื่องของเบาะครับเบาะปรับนอนนะครับนี่ พอเรายกขึ้นมาเสร็จปั๊บมันจะมีตัวดึงครับ ปรับนอนได้เลย นะ เราก็นอนได้เลยยาวครับ นะครับด้านหลังผมก็จะเตรียม USB ไว้ให้จุดหนึ่งสมมุติถ้าเรานอนอ่านหนังสือจะมีไฟตัวนี้นะครับ มีไฟมี USB อ่านหนังสือได้เลยครับนั่นคือเราก็ปิดผ้าม่านนะมันก็จะทำให้เราเป็นส่วนตัว ทีนี้ อีกอันนึงอยากนำเสนอเวลาถ้าเราไปเที่ยวทะเลหรือไปภูเขาเปิดฝาท้ายไว้แล้วอยากให้สวยๆอยากดูวิวครับ นี่เราสามารถนั่งมองไปข้างหลังได้เหมือนกัน นี่ก็เป็นอันหนึ่งที่เราคิดไว้ให้แล้วนะครับ โอเคตัวหนึ่งตรงนี้ถ้าเรานั่งเดินทางไปเที่ยวเราก็มีไฟ 12 โวลต์แล้วก็ไฟ USB ตรงนี้ด้วยนะครับก็สามารถใช้งานได้เลย แล้วก็มีปลั๊กไฟ 220 ตัวนี้ถ้าอยู่ในระหว่างการเดินทางเราสามารถเปิดอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ได้เลยครับเราก็สามารถใช้ไฟ 220 ได้ตัวอินเวอร์เตอร์เนี่ยผมใส่ไว้ในระบบมาตรฐานจะอยู่ที่ 1,000 วัตต์นะครับ 1,000 วัตต์แต่เป็นแบบ Modify Sine Wave นะครับส่วนใหญ่เราจะใช้กันทั่วไปไม่ได้ใช้หนักๆถ้าเราจะใช้หนักๆเช่นแอร์เช่นอะไรอย่างเงี้ยเราเสียบไฟข้างรถครับแล้วในรถเราก็จะใช้งานได้ก็เป็นตอนสุดท้ายแล้วล่ะก็อย่างให้เห็นครับว่าตัวนี้อย่างเงี้ยเราหันกลับมาได้มันก็จะเพิ่มที่สเปซ ในการใช้งานได้มากขึ้นนะครับใช้ไปเลยครับอะไรที่อยู่ใช้ไปเลย เสียเราดูแลให้สุดท้ายผมก็ฝากกดไลค์ไว้หน่อยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมนะครับอัดแล้วก็ฝากกด Subscribe ใน YouTube นะครับเพื่อให้ได้ดูคลิปถัดๆไปและถ้าชอบผมกดกระดิ่งไว้นิดนึงถ้าต้องการข้อมูลในเรื่องการทำ Camper Van นะครับโทรหาผมได้โดยตรงครับอัดนะครับ 062 364 4639 หรืออยากเข้ามาชมรถแบบนี้ ตัวจริงแบบนี้ก็เข้ามาได้ที่ Asia Camper Outdoor Shop นะครับ จะอยู่ที่นนทบุรี ซอยพิบูลสงคราม 17 ใกล้ๆเลยก็คือท่าน้ำนนท์นะครับ Facebook เราจะมีอยู่ 2 เพจ มันก็จะเป็น Asia Camper กับ Asia Camper Outdoor Shop เราก็จะมีอุปกรณ์แคมปิ้ง อุปกรณ์ camper และอุปกรณ์ท่องเที่ยว และอุปกรณ์ของรถโฟล์กและ accessory จำหน่ายด้วยนะครับ ถ้าไม่ได้ข้อมูลที่ชัดเจนไม่ใช่ Asia Camper ครับ สามารถโทรหาผมได้ครับ แล้ววันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ ผมอัดครับ สวัสดีครับ